ในการปกครองประเทศ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าอะไรบ้าง สิ่งที่ทำให้พระองค์เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย ก็คือทรงยึดหลักทศพิธราชธรรมนะเอานักเรียนเขียนบรรทัดที่สอง หลักทศพิธราชธรรมคือหลักธรรม เอาเขียนลงไปนะบรรทัดที่สอง เขียนบรรทัดที่สองลงไปแล้วขีดเส้นใต้ เดี๋ยวเราจะดูว่าทศพิธราชธรรมนั้นมีอะไรบ้าง ใครตอบได้บ้าง ทศพิธราชธรรมน่าจะมีกี่ข้อ น่าจะมีกี่ข้อ10 ข้อ นะ10 ข้อ เขียนบรรทัดที่สองลงไปแล้วขีดเส้นใต้ แล้วขีดเส้นใต้ไว้เดี๋ยวเราจะมี10 ข้อเดี๋ยวให้นักเรียนเขียนแบบเร็วๆนะแล้วก็ไปหาความหมายมาก็แล้วกัน เสร็จหรือยัง
ครับ ทรงมือพระ
คุณครูบอกว่าให้เขียนบรรทัดที่สองใช่ไหมคะแล้วขีดเส้นใต้อ้าวต่อไป ประกอบด้วยอันที่หนึ่ง คือทานอ้าวเขียนลงไปทาน รู้จักทานไหม ทานการให้การเสียสละ ทานคือการเสียสละนักเรียนเคยเสียสละไหม ต้องเสียสละถึงจะเป็นผู้นำได้นะหนึ่งทาน ผู้ชายเขียนหรือยัง เขียนแล้วต่อไปข้อที่สองน่าจะเป็นอะไรคะ ศีล ศีลก็คือความประพฤติที่ดีงาม ความประพฤติที่ดีงามนักเรียนมีไหม กายวาจาใจดีหรือยัง ดีแล้วใช่ไหม พอได้พอได้อันนี้มีอยู่ในพระมหากษัตริย์ ทุกพระองค์นะคะ ต่อไปอันที่สาม บริจาคเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 3บริจาคเอาต่อไป ใครคุยก็ไม่ทันละอ่ะ 4ความซื่อตรง ความซื่อตรงก็คือ ดำรงตนอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต นะอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกง ใช่ไหมเอ่ย ไม่คดโกง ทำได้เปล่าคะ ทำได้ไหม เด็กๆก็ทำได้นะต่อไปข้อที่5ข้อที่5ความอ่อนโยน ความอ่อนโยน แค่เห็นภาพก็รู้แล้วว่าอ่อนโยนไหม มันจะเห็นคนแก่คนชราแล้วรีบวิ่งหนีใช่หรือเปล่า ไหนใครเบื่อคุณย่าคุณยายบ้าง ไม่มีคนเบื่อนะ อันนี้คือความอ่อนโยนต่อไปข้อที่6ข้อที่6ความเพียร ความเพียร มีความขยันในการทำงาน มีความขยันในการทำงาน นักเรียนลองไปเปิดแบบเรียนดูนะมีความหมายอยู่ในนั้นและนักเรียนก็เติมลงไปให้ครบวันนี้เอาไปแต่หัวข้อก็แล้วกัน ต่อไป เสียงดังแสดงว่าเสร็จแล้ว ความไม่โกรธ ความไม่โกรธมีความอดกลั้น นะมีความอดกลั้น มีความอดกลั้น อ้าวต่อไปข้อที่8การไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนคือไม่สร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น ไม่สร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น มีไหมใครสร้างความทุกข์ให้เพื่อนมีไหม เรานั่นแหละ สร้างความทุกข์ให้เพื่อนหรือเปล่า นะอ้าวต่อไปกบฏแล้ว ข้อที่9ความอดทน อดทนต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบอดทนต่อความยากลำบาก นะแต่ถ้าอดกลั้นเมื่อกี้นี้ อดกลั้นเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องของความรู้สึกนะความรู้สึกความไม่โกรธที่ว่าข้อไม่โกรธน่ะ คือความอดกลั้นในเรื่องของจิตใจแต่อันนี้เป็นความอดทนในด้านร่างกาย นะต่อไปข้อที่10ข้อสุดท้าย ความยุติธรรม ความยุติธรรม ยึดถือความถูกต้องเป็นหลักไม่เอ็นเอียง ไปในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือในฝ่ายที่ผิด นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าทศพิธราชธรรมหรือหลักธรรมของพระราชา10ประการที่มีอยู่ ในพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ นะตั้งแต่สมัย ไหนนะ ที่จำความได้สมัยไหน สุโขทัยอยุธยา ธนบุรีจนปัจจุบันคือกรุง รัตนโกสินทร์เพราะนั้นก็เลยทำให้พระมหากษัตริย์ ที่เราเคารพสักการะที่เป็นศูนย์รวมจิตใจก็ยังอยู่ในใจของคนไทยทุกคนเพราะนั้นอันนี้ถือเป็นสถาบันที่ พวกเราเคารพยกย่องนะและเทิดทูนบูชา เนื่องในวโรกาสที่ ในหลวงมีพระชนมายุ 84 พรรษา เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนได้ทำความดีที่นักเรียนชอบพูดนะคะทำความดีเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านนะท่านก็จะได้ สบายใจใช่ไหมคะ เอาล่ะความดีของเด็กๆง่ายมากเลยทำอะไรคะ แค่ตั้งใจเรียนหนังสือเท่านั้นนะไม่เกเรไม่คุยกันในระหว่างเรียนก็ถือว่าดีมากเอาล่ะวันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะไม่ยากจนเกินไปหมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ